อ่า สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube ผม วันนี้วันนี้ผม จะมารีวิวตัว จี เอ เจ็ดร้อย พร้อมกับฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ใน จี เอ เจ็ดร้อย นะครับนะฮะจริงๆจริงๆ จี เอ เจ็ดร้อย เนี่ยมีเรื่องเล่านะฮะพอดีต้องบอกก่อนวันนี้วันนี้เป็นวันเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม วันที่ สิบเก้า มีนาคม จริงๆเมื่อวันที่ สิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ด มีนาเนี่ยผมผมผมเพิ่งไปงานเอ่อของ Casio มาสำหรับ dealer นะฮะ จริงๆมันจะมีเรื่องเล่าแต่แต่เอาไว้เดี๋ยวไลฟ์สดแล้วผมจะเล่าอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่ดูดู YouTube อันนี้ ก็อาจจะดูหลังจากนี้ไปแล้วก็อย่าไปงงมันนะครับ อย่าไปงงมันนะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ผมทำไว้เป็น เป็นวิธีการเอ่อรีวิว การตั้งเวลา การใช้ฟังก์ชันหรือโหมดต่างๆของตัว จี เอ เจ็ดร้อย นะฮะ ก็คือตัวที่เห็นในในนี้นี่เองนะฮะ โอเค เอาเลย ตัว จี เอ เจ็ดร้อย เนี่ย ตัว จี เอ เจ็ดร้อย นี่มันออกออกต้องบอกก่อนว่ามันออกขายเมื่อปี สองพันสิบหก ปลายปลายปี แต่ผมตีให้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลยแล้วกันนะฮะ ในการผลิตและจำหน่าย เอาแบบให้มันเป็นจำง่ายๆครับ ปีต่อปีไปเลยนะฮะ ฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ เรายังไม่ขอพูดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอให้ดู body ก่อน อ่า ตัวเนี้ย สายก็จะเป็นสายของ จี เอ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อยู่ อยู่นะฮะ นะครับ ยังเหมือนเดิม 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 แต่ที่มาใหม่ก็คือ body หน้าตา และจอดิจิตอลนะครับ โอเค เริ่มที่ตรงไหนก่อน จอด้านด้านนี้ก่อนนะฮะ จอด้านนี้จะเป็นวงเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นการแจ้งของโหมดนะครับ แจ้งการแจ้งของโหมด ว่าโหมดอยู่โหมดไหน โหมดไหนทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ด้วยอย่าง ที เอ็ม อาร์ ก็คือ timer นะครับ โหมด โหมด timer นะฮะ ดับเบิลยู ที ก็โหมด World Time นะครับ เอ แอล ก็คือ Alarm เอส ที ดับเบิลยู ก็คือการจับเวลาเดินหน้านะฮะ โอเค ตามนี้ก็ดูง่ายๆวิธีการใช้งานนะครับ ผม เอ่อ พอดีไฟที่ร้านมันเยอะเกิน <laughs> ลองกดโหมดดูนะครับ แล้วเดี๋ยวดูตรงไหนว่ามันทำงานนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ timer เห็นไหมครับ ตัวดิจิตอลที่ timer ก็จะเป็นสีขาว เห็นไหมครับ อ่า World Time อ่า World Time ก็เป็นสีขาวนะฮะ เอ แอล นะครับ เห็นไหมฮะ โหมดต่างๆก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือน เหมือนเข็มวินาที จะบอกยังไงดี อ่า จะ ผมไม่รู้ว่าจะชัดหรือไม่ ชัดไหมนะ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ทำหน้าที่เหมือนเข็มวินาที วิ่งไป หกสิบ วินาทีนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ ส่วนจอดิจิตอลด้านล่างเนี่ย เอ่อ จะเป็นฟังก์ชันเลือกได้ฮะ เป็นฟังก์ชันเลือกได้ อ้าว ผม ผมเอา ผมเอาตัวนี้ก่อน ที่เห็นเห็นกันอยู่ก็คือ Sunday เดือนสามวันที่สิบเก้านะครับ สมมุติว่าเรากดปุ่มนี้ อ่า มันก็จะเปลี่ยนเป็นวินาทีที่วิ่งแสดงเวลาตลอด แล้วก็เวลานะฮะ แต่พอดีตรงตอนนี้ผม ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเวลา ผมยังไม่ได้ตั้งเวลาเป็นเมืองไทยนะครับ อันนี้เป็น เป็นเวลาที่มาออกมาจากโรงงานนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่าครับ เข็มวิ เข็ม เข็มสั้น เข็มยาว ลายใหม่นะฮะ ลายใหม่ทรงใหม่นะครับ แล้วตัวนี้มาแปลกครับ ปกติแล้วกดไฟปุ่มนี้ใช่ไหมครับ นี่ กดไฟปุ่มนี้ อ่า ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เห็นไหมครับ ไฟไม่ติด ไฟไม่ติด แต่ไปเปลี่ยนตรงดิจิตอลนี้แทน ปุ่มไฟมาอยู่ตรงไหน ปุ่มไฟมาอยู่ตรงด้านหน้าเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เอาใหม่นะครับ ปั๊บ ไฟ แอล อี ดี สีขาว อม นะฮะ สีขาว สวยงามกันไป บอกเลยครับว่าสวยงามจริงๆ แล้วก็สว่าง สว่างกว่า จี เอ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อะครับ ผม ผมบอกเลย เขา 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 เอ่อ ทางบริษัท Casio เขาคงแบบ เจอ complain เยอะนะฮะ เจอ complain เยอะสำหรับ ไอไฟสีส้มที่อยู่บนนาฬิกาของ จี เอ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะฮะ พอเจอ GA เจ็ดร้อย มาก็ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี เป็นสีขาว ถามว่าสวยไหม สวย สวย แล้วก็สว่างดีครับ การันตีว่าสว่างครับ โอเค เห็นไหมฮะ ฮะ เอ่อ จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าได้มาหลายรอบแล้ว แต่ไม่มีเวลารีวิว แล้วก็ไม่มีเวลาเล่นเลย อยาก เดี๋ยวนะฮะ ผมก็แบบ รีวิวกันแบบสดๆนะฮะ ฟังก์ชันบางฟังก์ชันไม่ยังไม่ได้ test เลยครับ ฟังก์ชันบางฟังก์ชันยังไม่ได้ test เลยฮะ บอกเลยครับ อืม นะฮะ ฟังก์ชันบางฟังก์ชันยังไม่ได้ test เลยครับ อ่า อันเนี้ยมัน มันจะอยู่ในโหมดของการจับเวลานะฮะ โดยที่คุณไม่ต้องไป ไปเลือกโหมด เข้าโหมดก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ คุณไม่ต้องเข้าไปเลือกโหมดต่างๆก่อนเลย คุณกดอันนี้มันก็จับเวลาโดย โดยเร็วให้คุณเลยนะฮะ โอเค ด้วย body ที่ผมว่า ก็สวยแปลกตาไปอีกแบบครับ สวยแปลกตาไปอีกแบบ ไม่ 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 ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่นะฮะ แล้วตัว ตัวเนี้ย ถ้าเป็น เอ่อ คลิป คลิปที่ทาง Casio เขา เขาออก เขาออกมาทำออกมาเพื่อ เพื่อ เพื่อโปรโมทนะฮะ เขาใช้อะไรรู้ไหมครับ เขาใช้คิงคองยักษ์ครับ เขาใช้คิงคองยักษ์มาเป็นตัว ตัวแปร คือแทน แทนตัวนาฬิกาครับ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ แต่โอเค มันก็ ก็เข้ากันดีอะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเห็นคลิปนี้ก็คงจะมี เดี๋ยวผมจะมี อ่า อ่า present ของ ของ Casio เนี่ย ลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ฟังก์ชันมันก็โหมดต่างๆก็ตามเดิมอย่างที่ผมบอกครับ เนี่ยฮะ เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เนาะ อ่า เรามาเทสการ ตั้งเวลาไปเลย บอกวิธีการตั้งเวลาไปเลยนะฮะ เอาไปเลยนะครับ จะได้ม้วนเดียวจบสำหรับ GA เจ็ดร้อย เริ่มกันเลย อันนี้คือหน้าจอปกติ อย่างที่ผมบอกว่ามันเลือก มันเลือกโชว์เวลาได้เห็นไหมฮะ มันเลือกโชว์ได้ ผมเลือกที่จะเป็น วัน เดือน แล้วก็วันที่นะฮะ อ่ะ ตามนี้ เรากดอันปุ่มแรกเหมือนเดิมครับ adjust ค้างไว้ครับ อ่า มันขึ้นว่าโตเกียวเห็นไหมครับ โตเกียวกระพริบ ผมจะรอให้เข็มมันหยุดก่อน อ่า พอเข็มมันหยุดปุ๊บเนี่ย เรากด บวกก็คือเดินหน้า ถอยหลังนะครับ ก็คือลบ ผมเลือกที่จะถอยหลัง เพราะว่าอะไร เพราะว่า พอจากโตเกียวถ้าถอยหลังไปแล้วเนี่ย มันจะเป็น แบงคอก ไว ไม่ต้องไปหมุน กดหลายๆทีนะฮะ เสร็จปั๊บก็ พอเปลี่ยนชื่อเมืองปุ๊บ มันก็จะเป็น สองจุดสามสี่ ดูที่ลองเทียบเวลาดูครับ อ่า ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ แล้วก็เราก็เลื่อน เลื่อนโหมด กดโหมดดูครับ อันนี้ off นะครับ อันนี้เลือกระหว่างเป็นโชว์เป็น สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือตรงเนี้ยจะเป็น เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม ถ้าเป็น พี เอ็ม มันจะขึ้นตัว P ด้านหน้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเลือกระบบเป็น ยี่สิบสี่ อ่า ตรงนี้มันจะขึ้น สิบสี่ นาฬิกาเห็นไหมครับ ผมถนัดตรงที่ สิบสอง เป็นระบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม สิบสอง ชั่วโมงนะฮะ อันนี้วินาที นะครับ อันนี้ตั้งเวลา ตั้งเห็นไหม นี่ นี่นะครับ ปีคศ ก็กดบวกกดลบ เอ่อ กดบวกกดลบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลา เอ่อ ปีพศมันไม่ตรงนะฮะ ผมต้องขออภัยนะครับ ถ้ามันแบบปุ๊บแวบแวบแวบไปด้วยอะไรเงี้ย นี่เดือนสามวันที่สิบเก้านะฮะ อันนี้คีย์เราก็เลือกที่จะปิดก็ได้เปิดก็ได้ เห็นไหมครับ มัด อ่า เปิดก็ได้นะครับ อันนี้ เอ่อ หน่วงเวลาไฟครับ มีหนึ่งกับสาม เห็นไหมฮะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ จริงๆ คือแม่งเปลืองครับ ต้องบอกว่ามันเปลือง มันเปลืองแบต แต่ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่หรอกครับ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะฮะ โอเค ผมเลือกที่หนึ่ง จบ มันก็ย้อนกลับมาที่ บี เค เค เหมือนเดิม แล้วก็จบการทำงานเลยครับ ปั๊บ กด adjust จบการทำงาน พอจบการทำงานปุ๊บ เข็มวินาทีตรงเลยครับ ตรงไหมอ่ะ ลองดู ปั๊บ สองโมงสามสิบห้า เป๊ะครับ นะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้จริงๆ นะครับ ส่วน ส่วน จะเข้าไป ตั้งโหมด อืม เริ่มแรก timer จับเวลาถอยหลัง คือ แหม เอาเป็นว่าอันนี้ผมขอข้ามไปก่อน เพราะว่า เข็มเข็มมันทับ เข็มมันทับนะฮะ อันนี้ World Time ตรงนี้จะเป็นชื่อเมืองเห็นไหมฮะ อ่า เราก็กดเดินหน้าเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ชื่อเมืองนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนไปถึงเมืองหลักที่คุณต้องการใช้นะครับ เวลาดิจิตอลตัวนี้ก็จะจะเป็นเมืองนั้นเลยนะฮะ ส่วนอย่างนี้ครับ ทำไมเปลี่ยนชื่อเมืองนี้แล้วเข็มนี้ไม่วิ่ง อ่า เพราะว่ามันอยู่ในโหมดของ World Time นะครับ มันอยู่ในโหมดของ World Time นะครับ จะไม่ได้ จะจะไม่ได้ไป เอ่อวุ่นวายกับตัวเข็มหลักตัวนี้ ตัวเข็มหลักนี้ก็ยังเป็นประเทศไทยอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ โอเค ตามนี้ นะครับ อันนี้ alarm alarm เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ที่เรากด adjust ตอนนี้เห็นไหมครับว่ามัน off สมมุติเราจะเข้าไปตั้งเวลา ปลุก เรากด adjust ค้างไว้ นี่มันจะขึ้นเซตเห็นไหมครับ ปั๊บสิบสอง สมมุติว่าเราเลือก ตีสอง โทษนะครับ ตีสองตีสองตีสอง อ่า เห็นไหมครับว่าข้างล่างเขียนว่า alarm เนี่ย เมื่อกี้มันไม่มีแถบนี้ นี่ ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับ อ่า กลายเป็นขีดละ มีขีดสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา หลังจากนั้น กดจบการทำงานครับ เห็นไหมครับว่าขึ้น on เดี๋ยวตีสองมันจะมาปลุกคุณครับ แค่นั้นเอง นี่ อันนี้ก็จะทำงานอยู่เห็นไหมฮะ อ่า จับเวลาเดินหน้า เมื่อกี้อย่างที่ผมบอก โอเค แค่นั้นเอง จะเข้าไปปิดล่ะ เราก็กดโหมดเลยครับ เมื่อกี้ alarm ใช่ไหม เรากดอันนี้ on อยู่นะ on อยู่นะ ผมก็กด adjust ค้างไว้อีกทีครับ อืม กด reset ให้มัน off ครับ แค่นั้นเอง หรือว่ากด อ่า แค่นี้เอง นะฮะ โอเค นี่คือฟังก์ชันง่ายๆนะฮะ ที่ที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของของของตัว Casio G-Shock โอเค เราก็จบ กับการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับ รุ่นต่อๆไป นะฮะ เอ่อ แล้วยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม แฟนเพจร้านแบงค์นาฬิกานะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยบน Facebook นะฮะ พิมพ์บนภาษาเอ่อพิมพ์เป็นภาษาไทยบน Facebook ว่า แบงค์นาฬิกานะครับ ก็จะเห็น Facebook แฟนเพจผมละ นะครับ ไลฟ์สด จะมีบางวันที่ได้ไลฟ์สดนะฮะ เราก็จะมาพูดพูดคุยกันตามปกติอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ